สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนมื้อนี้พี่น้อยมานั่งอยู่ในสวนเนาะ อากาศบ่ค่อยดีดอกมื้อนี้จ้ะอากาศฝนจะตกช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยถือโอกาสมานั่งคุยกันเพราะว่าบ่ค่อยได้นั่งคุยกันแบบนี้โดนแล้วเนาะพี่น้อยก็สิอัดตั้งแต่คลิปลงเนี่ยแต่คลิป เบิ่งผักในสวนเบิ่งต้นหมากรากไม้ในสวนเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้มานั่งเว้านั่งทักทายกันเป็นกิจจลักษณะเนาะมื้อนี้ก็เอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถามว่าพี่หน่อยก็มีบ่ปัญหาอยู่กับแฟนมากก็มันก็มีจ้ะจิมีก็สิเป็นพี่หน่อยเองนี่ล่ะที่สิสร้างปัญหาขึ้นมาสำหรับแฟนพี่หน่อยบ่ได้มาสร้างปัญหาดอกพี่หน่อยนี่แหละสร้างเองเอออีหน่อยนี่แหละเอออีนางเว้าแม่บๆอยู่นี่แหละ ตัวลาย <laughs> ตัวลายตัวกินไก่เนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าไปอันเฮ็ดหยังบ่ดีเสียหายจะเป็นคนพี่หน่อยเป็นคนอารมณ์ขี้โมโห เป็นคนหงุดหงิดง่าย เป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดอีหยังได้บ่ได้ดังใจแล้วพี่หน่อยก็สิโมโหหงุดหงิดสินะจ๊ะก็สิใส่อารมณ์จังซี่นะเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ก็ปาสิ่งของอิหยังแบบนี้นะนี่คือนิสัยของอีนี่ล่ะ อีหน่อยนี่ล่ะ นิสัยบ่ดีดอก คันว่าสามีก็แฟนพี่หน่อยเพิ่นก็นิสัยดีอยู่จ้ะเพียงแค่เพิ่นเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนอืดอาด เป็นคน ใจเย็น เย็นคักโพดเนาะพี่หน่อยเป็นคนเฮ็ดหยังมีเฮ็ดหยังเฮ็ดเร็ว เฮ็ดหยังเฮ็ดเลยจังซี่นะก็เลยแบบว่าจะมีปัญหาขัดกันก็คือปัญหาเรื่องนี้แหละจ้ะเรื่องอื่นเรื่อง สำหรับเรื่อง มือที่สามหรือว่าชู้สาวหยังสิบ่มีดอกจ้ะครอบครัวพี่น้อยสำหรับพี่น้อยกับแฟนพี่น้อยเนาะบ่ค่อยมีเรื่องพวกนี้ดอก มีแต่พี่น้อยละไล่เพิ่นให้ไปหาเมีย เออคันเครียดมากก็ไปหาเมียใหม่เลยหยังซี่น่ะปากเนาะปากบ่ดี <laughs> แล้วเราก็บ่ไปดอกว่า <laughs> ไปใส่บ่มมดอกจ้ะ บ่ได้ว่าย่องเจ้าของดอกแต่ว่าบ่ไปอีหลีผู้ใหญ่นี่เอออยู่นี่ล่ะ แต่อันบ่มีเรื่องมีราวหยังที่มาเว้าอันให้นั่นฟังเนาะจ้ะเนาะก็เลยเออ คันจะเว้าก็จะเว้าเรื่องเจ้าของนี่แหละเออเรื่องอันความเลวของเจ้าของนี่แหละนิสัยเจ้าของนี่แหละนิสัย เจ้าอารมณ์นิสัยขี้หงุดหงิดจังซี่นะ <coughs> จะเว้าเนาะ จะเว้าก็จะเริ่มต้นแต่แรกว่าพี่น้อยมาอยู่เมืองนอกได้จังใดมาอยู่เนเธอร์แลนด์ได้จังใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อยเจอกันกับแฟนอยู่ไสบ่มีผู้ใดถามดอกจ้ะแต่มักจะเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สำหรับโซโลแล้วสิเว้าให้ฟังมีผู้ใดอยากฟังบ่บุเนาะ พี่น้อยมาอยู่เนเธอร์แลนด์20กว่าปีแล้วเด้จ้ะ20 22 23ประมาณนี้แล้วเนาะมาอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะให้เว้าแฮงอยู่ในสวนเจ้าของ ใส่เต็มที่เลยเดี๋ยวนี้นั่งอยู่ในตู้ผักนี่นี่เออเอาแต่เบาๆยืดเบายาวเอา อันมาอยู่เนเธอร์แลนด์ประมาณ22 23ปีแล้วเพิ่นเจอแฟนก็เจออยู่นี่แหละจ้ะเจออยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่แหละบ่ได้ไปเจออยู่ไสดอก ตอนมาพี่น้อยก็ไอ ตอนพี่น้อยมาพี่น้อยอายุประมาณ20 27 28บ่พี่น้อยมาเมืองนอกเนาะมาเลี้ยงหลานจ้ะ มาเลี้ยงลูกให้พี่สาว ก็เลยมาพ้อกันอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะก็บ่ต้อง เอาละเอียดมากเพราะว่ามันสิยาวเนาะเพราะว่าเรื่องราวมันก็ ค่อนข้างที่จะ ยืดยาวเพราะว่าคนซุมื้อนี้ก็ ต้องการฟังอิหยังที่มันแบบรวบรัด ไปเลยเนาะบ่ต้องมา สาธยายกันให้มันยืดแม่นบ่ นั่นล่ะมาเจอกันอยู่นี่ล่ะมาเลี้ยงหลานจ้ะเจอกันก็อยู่กันจนปานนี้ล่ะจ้ะ อยู่กันมาปานนี้ถามว่าสิมีปัญหากันบ่มันก็มี21 22ปีอยู่นำกันมามันก็มีธรรมดาลิ้นกับฟันกัดกันแน่ งอนกันแน่ก็ธรรมดาแต่ว่าดีที่พี่น้อยเจอคนใจเย็นเนาะเจอคนใจเย็นเจอคนที่แบบว่าบ่ขี้โมโห แต่พี่น้อยเป็นคนขี้โมโหขี้วีนขี้ หงุดหงิด จ้ะเนาะที่มันหนักๆก็ช่วงที่พี่น้อยมีลูกนี่แหละ เวียงสุดก็ช่วงมีลูกนี่แหละจ้ะเลี้ยง ไอ้ขี้โมโหง่ายหยังง่ายตะกี้ก็บ่ปานใดดอกพอแต่มีลูกคนแรกคนสองคนสาม เพราะว่ามันจากความที่เฮาเมื่อยนำเนาะเมื่อยเลี้ยงลูกแม่นบ่ เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่เฮ็ดหยังมันเฮ็ดเองเฮ็ดคนเดียวเนาะเลี้ยงลูกคนเดียว งานบ้านดูแลลูกซื้อกับข้าวเฮ็ดกับข้าวความสะอาดบ้าน รับผิดชอบเรื่องในบ้าน ปกติทุกอย่างพี่น้อยจี เจ็บจีป่วยจียุ่งปานใดทุกอย่างในบ้านก็คือปกติต้องสะอาดต้องเรียบร้อยต้อง แบบนี้นะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรแบบเป็นคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ บัดนี้พอแต่ มันมีลูกมันรับความรับผิดชอบมันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็เราก็ต้องรีบเร่งมากขึ้น โดยที่เราก็ยังเราสิพัฒนาความรีบเร่งของเราขึ้นแต่ว่าแฟนเราก็ยังเฉื่อยอยู่คือเก่าจั่งซี้นะมันก็เลย บ่ทันใจก็สิมีปัญหาก็สิเรื่องตรงนี้เนาะคือน้อยกับแฟนพี่น้อยเนาะเรื่องความเฉื่อยของเพิ่นเรื่องที่ความที่เพิ่นบ่พัฒนาความคล่องแคล่วว่องไวมันก็ บ่พัฒนาดอกจ้ะซุมื้อนี้ก็ยังเฉื่อยคือเก่าเฉื่อย <laughs> สิเอิ้นเพิ่นสิเอิ้นบอกเฉื่อยแล้วบ่เอิ้นดอกบ่เอิ้นนั่นชื่อผัวเอิ้นบอกเฉื่อย จั่งล่ะจ้ะ แล้วก็พี่น้อยก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านเนาะเพราะว่าพี่น้อยมีแต่ลูกชายบ่ลูกชายพี่น้อย3คนเด้ เลี้ยงลูกชาย3คน ตะกี้ก็ลำบากก็เมื่อยว่าลำบากก็ลำบากแต่ว่า สำบายก็สำบายจั่งใดมันก็บอกบ่ถูกเนาะมันก็ปะปนกันไปชีวิตเมียฝรั่งชีวิตเมืองนอกบ่มีคนมาซอยเราดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเราเฮ็ดเองเลี้ยงเองไปหาหมอพาลูกไปเองตะกี้ก็บ่มีรถขับดอกจ้ะขึ้นนะ จักรยานแหน่ ย่างแหน่หยังซี้นะ เข็นลูกไปแล้วหาหมอตะลองตะแลงเมื่อยกลับมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำดูแลบ้านโอ้ยเมื่อยอีหลีเด้อเลี้ยงลูกลูกมันก็เกิดมาไล่ๆกันเนาะลูกพี่น้อยห่างกันประมาณ2ปีแม่นบ่เมื่อยล้า สิมาช่วงนี้ล่ะสิสบายเพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วเนาะ แล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบว่า อิหยังล่ะคลุกคลักในการดูแลลูกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้เก่งเราก็บ่ได้เก่งภาษาแล้วก็บ่แม่นบ้านเมืองเรานี่จะไปหาหมอ มันก็ต้องมีการสื่อสารกัน กับหมอ ก็สิแต่ว่าก็ผ่านมาได้เนาะไปเองเฮ็ดเองแล้วจ้ะไปสื่อสารรู้แหน่บ่รู้แหน่อันใดมันยากๆก็ให้หมอจดให้ให้หมอเขียนให้แล้วก็เอามาบ้านมาให้แฟนอ่าน ว่าเขาเขียนมาว่าจั่งใดเราต้องลูกเราต้องแบบใดต้องคนนี้ต้องกินวิตามินอิหยังเพิ่มหรือว่าอิหยังเพิ่มนะก็บอกหมอเนาะเห็นบ่คันบอกมาเราก็บ่เข้าใจก็เขียนให้แหน่จั่งซี้นะก็ผ่านมาได้เด้จ้ะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีสำหรับคนที่ บ่เก่งภาษาหรือว่ามีครอบครัวมีลูกมีเต้าเนาะก็จะไปหาหมอบอกเขาตรงนี้เลยเพราะว่าเราฟังเขาเราฟังบ่หมด ทุกคำดอกจ้ะบ่เข้าใจทุกอย่างดอกมันบ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่เราแม่นบ่ <laughs> นั่นล่ะจ้ะ ไอ้ที่ทะเลาะกันรุนแรง สำหรับพี่น้อยที่มีปัญหารุนแรงกับแฟนพี่น้อยถึงขนาดว่าตำรวจมาบ้านตำรวจ มาทะเลาะกัน ตำรวจมาหน้าบ้านเลยเถอะมาคุยเลยนี่ อันนี้มีอยู่สองครั้งเนาะที่ทะเลาะกันบ่แม่นว่าแฟนพี่น้อยมาทะเลาะกับพี่น้อยเด้พี่น้อยทะเลาะกับแฟนพี่น้อยเรื่องราวจะเป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพราะว่ามันสิยาวไปเนาะมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้อยจะเล่าให้ฟังว่าพี่น้อย มีปัญหาอีหยังถึงขนาดตำรวจมาบ้านเนาะจ้ะเนาะอันนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ก็แค่นี้ก็ได้มันสิยาวไปแล้วเนาะเดี๋ยวคนฟังสิหลับเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ